วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดพิจิตร ประจำปีพุทธศักราช 2564 กิจกรรม ถวายภัตตาหารเพล ถวายผ้าป่าสามัคคี กล่าวคำปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด และร่วมกันปลูกต้นไม้ จำนวน 499 ต้น ณ ลานปลูกต้นไม้ ณ วัดบึงสีไฟพัฒาราม ตำบลท่าหลวง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ผู้เข้าร่วมงานจำนวน 50 ท่าน
ให้งานมีเงินมาคุ้มค่ากัน ออกกฎหมายปกป้องคุ้มครองแรงงาน ให้พวกเราทำงานได้อุ่นใจ เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทยกระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล ให้คนไทยอยู่ดีพอเหมาะพอสม มีประกันสังคมไว้บริการ อยู่ที่ไหนก็พร้อมที่จะช่วยกัน พัฒนาแรงงานฝีมือไทย เราคนไทยต้องช่วยกัน จับมือกันรวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ให้เพื่อนพ้องพี่น้องร่วมกันฟันฝ่า พัฒนาเศรษฐกิจของชาติไทย เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทยกระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล
ในกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบกิจการ ที่จะร่วมกันฝ่าฟันและก้าวพ้นวิกฤตโควิด -19 เพื่อให้ชีวิตการทำงานกลับมาดำเนินเป็นปกติโดยเร็ว และไม่ว่าจะเป็นวันแรงงานหรือวันไหนๆพี่น้องผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบกิจการก็ยังคงเป็นคนในครอบครัว ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะต้องให้การคุ้มครองดูแลตลอดไปครับ